คุณผู้ชมคะการมีครอบครัวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ย่อมได้รับสิทธิทางกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันนะคะ แต่ทุกวันนี้สังคมไทยยังไม่ยอมรับครอบครัวของกลุ่มรักข้ามเพศทำให้ถูกกีดกันสิทธิต่างๆทางกฎหมาย พวกเขาจึงรวมตัวกันเพื่อจะทวงสิทธิและความเท่าเทียมด้วยการผลักดันพระราชบัญญัติคู่ชีวิตฉบับประชาชนเราจะไปติดตามเรื่องราวของการผลักดันกฎหมายนี้จากคุณเกษา นิ่มระหงษ์ค่ะ
บางครั้งความรักก็อยู่เหนือเพศสภาพ พวกเขาเหล่านี้ย่อมมีสิทธิ์ที่จะรักกันได้ เพียงแต่ความคับแคบของสังคมไทย ตีกรอบความรักแบบชีวิตคู่ เพียงแค่คู่รักชายหญิงเท่านั้น ที่จะได้รับสิทธิ์ตามกฎหมาย
สมัยก่อนนะคะ ก็มีคนรับไม่ได้แล้วก็โดนต่อว่า คนในครอบครัวนี้แหละค่ะ <laughs> ก็โดนว่า แต่ทุกวันนี้รับได้แล้วค่ะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรค่ะ ก็พาแฟนไปที่บ้านเลย ไปสวัสดีพ่อแม่ แล้วก็บอกว่าคบกัน
ถ้าเกิดว่าจะมีการทำ ธุรกรรมต่างๆ อย่างอื่นนะคะ ธุรกรรมทางการเงินหรือว่าการสร้างธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ได้เป็นผู้เกี่ยวข้องกันทางกฎหมาย หรือแม้กระทั่งการทำประกันชีวิตเงี้ยค่ะ เราไม่สามารถให้เขาเป็นผู้รับผลประโยชน์ได้ เขาไม่สามารถเป็นผู้รับผลประโยชน์ได้ เพราะเราไม่เกี่ยวข้องกันทั้งทางสายเลือดและทางกฎหมาย
ปัจจุบันมีคู่ชีวิตข้ามเพศจำนวนมาก ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา แต่ไม่ได้รับสิทธิเท่าเทียมคู่ชีวิตชายหญิง ทั้งสิทธิลดหย่อนภาษี สินสมรสที่ร่วมสร้างกันมา ผู้รับผลประโยชน์จากประกันชีวิต แม้กระทั่งสิทธิรับศพออกจากโรงพยาบาล มูลนิธิเพื่อสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศ จึงจัดเสวนา ทำไมต้องมีพระราชบัญญัติคู่ชีวิตฉบับประชาชน เพื่อการแต่งงานที่เท่าเทียมในสังคมไทยขึ้นมาพงษ์ธรจันเลื่อน ผู้อำนวยการมูลนิธิเอ็มพลัส และกรรมการมูลนิธิเพื่อสิทธิและความเท่าเทียมทางเพศบอกว่า ร่างกฎหมายคู่ชีวิตนี้ไม่ได้รีบผลักดันเข้าสู่สภา แต่กำลังรณรงค์ให้สังคมเข้าใจและสนับสนุน
จริงๆเราไม่จำเป็นแต่จะต้องให้ใครมารับรองนะครับ เพราะความรักก็คือความรักค่ะแต่ขณะนั้นเนี่ยมันมีสิทธิทางสังคม สิทธิทางเศรษฐกิจบางอย่าง ซึ่งพลเมืองในฐานะที่ทุกๆคนเป็นพลเมืองควรได้รับความเสมอภาค
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนของทุกปี ถูกกำหนดให้เป็นวันสิทธิความหลากหลายทางเพศ พวกเขาหวังว่าสังคมจะเข้าใจถึงความเท่าเทียมในการแต่งงานของคนสองคน ไม่ควรจำกัดอยู่แค่ชายกับหญิงเท่านั้น เกษา นิ่มระหง รายงาน